อันนี้ อันนี้อินฟลูเอนเซอร์บ่เซอร์คนนึงบ่นี่
แปลว่ายังอินฟลูเอนเซอร์แปลว่าออก
เป็นยูทูบเบอร์นั่นล่ะ
ยูทูบเป้ว่า
ยูทูบเบอร์เจ้านี่ล่ะ
อันห้าเดือนบ่ได้เงินจักเดือนนี่บ่
อืม
อ่ะมาแล้วมาฮอดมาถึงคือฮอดเด้อ
ครับ
ใครอยากว่าแนวใดกะยาสู้ๆคือเก่าเฮานั่น
ขอบคุณครับ
เลือดเมืองวานอนเข้มข้นอ่ะสู้ๆอีกแล้ว
ครับ ครับ
มามาสักส่วนอวนดาน อ่ามาถึงเลยเด้อพระประธานพรเด้อนี่
ครับอ่าใส่เลย
ลุงบอกเป็นพระประธานพรเด้อมาฮอดมาถึงบ่ได้นิ่งดูได้ง่ายตาดูเป่าได้ มาฮอดมาถึงมายินดีนำโอ้ย งามแท้ซับแท้สวยงามสวยงามมาถึงแล้วก็ฮันเด อันแท่นอันนี้ก็แล้วพอดีเด้พอได้ว่างอยู่เด้
แต่ว่าน้อยครับ
ฮะ
มันน้อยที่เฮ็ดเพิ่ม
อ่าเพื่อสีว่างอันนั้นอันนี้วะติ
ที่ข้างหลังเพิ่มมันไม่ได้ครับ
อืม
มันน้อยถามน้อย
อืม
ผมไม่เพิ่นวัดมาให้อยู่คือนึกว่าบ่ฮอดเมตร
บ่
พอมาวัดเบิ่งมันเมตรกว่าครับนี่
อืม
หน้าไปหลังนี่นะ ความกว้างมันมาได้ก็เลยเอาขอบมาที่พี่ก่อน
อ่า เดี๋ยวสิให้น้องสาวเอาอันอินทผลัมมาอยู่คู่ตายเพิ่นเมื่อบ้านบ้านบะน้องสนมพุ่นแหละ
ต้นใหญ่ต้นน้อย
เอาอันเอาหมากมันแล้วมาสู่กิน <laughs> บ่ได้ว่าสิเอาต้นได้เอาหน่วยมันได้มาสู่กิน
อ๋อ
<laughs> เขาสิปลูกกันยังเขาปลูกแล้วถ้ากินลูกเดียว
ครับ
เอิ้นนะเอ้ยกว้างขวางขนาดบัดนี้ฮันเด้ ถึงจะทำแล้วลื้อแต่แล้วมันก็สบายดีได้ละลุงทางออกนี่นี่ทำแล้วลื้อมันก็ออกสบายดี
ฮะ ครับ
<laughs> ตอนนั้นมันยังบ่แม่นของเฮาเฮ้ยเนาะ มันเป็นของเพิ่นอยู่เฮาก็เลยเฮ็ดอันนั้นไว้ให้เพิ่นสบายใจ บัดนี้มันเป็นของเฮาแล้วก็เฮ็ดลื้อใส่กันแหละ มายามใดล่ะแม่เพี้ยนความจนหัวสิขมำ <laughs> ความอันนี้นะ <laughs> แนวกั้นนี่นะบัดนี้บ่ได้ความแล้วบัดนี้
อ๋อท่วมบ่ย่างท่วมบ่
ย่างคาม
รู้แล้วท่านเจียยังไม่เข่าทางเข่าอยู่
<laughs> บัดนี้บ่ได้ขามแล้วเขาท่านใดก็ได้ ตามสะดวก เออไปถ่ายไกลๆดูสิปู่จะเป็นยังไง คุณน่ะโอ้ คักแท้
พระองค์ใหญ่มากเนาะ
คุณน่ะน้องเต้นน้องเต้นกระลุกปุ๊บปั๊บเลยได้ว่าไปโคกน้องนา
พระองค์ใหญ่มากเนาะแม่เพียรเนาะ
เออองค์ใหญ่มากเลย
เป็นพระ
หน้าตักน่าจะประมาณเมตรกว่านั่นน่ะเนี่ย
ฮะ
หน้าตักเมตรกว่าใช่ไหม
พระปางประทาน
สูง
ว่า
พรเหรอ
สูงสามเมตรบ่
แปดสิบ
อ่าเมตรแปดสิบ อืม
แม่ดายังพูดไม่เป็นเลยว่าเขาเรียกยังไงพระพระ
อะไร พระปางประธานพรเดี๋ยวลุงว่าอ่า
อ๋อพระปางประทานพร
เอ่อถ้าเอามือสองอันมาที่ตักก็เรียกปางสมาธิ
อ๋อ
อ่า อันนี้ปางประธานพร
ถ้าใคร
มันจะมีปางลีลาปางห้ามญาติอย่างเยอะแยะได้เออ
ถ้าถ้าใครมาขอนี้ก็จะพรนั้นก็จะให้พรตลอดเนาะ
โอ้ได้พรแล้วนี่ อ่า
ปางห้ามญาติ
ปางห้ามญาติสิยกมือไว้เห็นปะ ปางลีลาเด่นแบกกุดบ่
ปางลีลาก็ลักษณะเหมือนกันครับ
แบก แต่ว่ามือไม่ได้เอาขึ้นเนาะ
แต่มือมือข้างล่างจะสะบัดยืนครับปางลีลา
อ่า เห็นอยู่วัดคำประมงเนาะปางลีลาเนาะ
ปางลีลาจะเป็นพระยืนครับ
อ่าเออ
ปางที่ยืนทั้งหมดยืนแล้วก็มือชี้ลงล่าง
ใช่ อ่าปางลีลา รู้สึกว่าเห็นอยู่คำประมง <laughs> เออ ใครก็นึกว่าแอดอิสระเพิ่นสิพามาส่งเจ็บเจือมาหลายคนหมดเด้บ่มี
มาวันนี้นะครับเดือนหน้าเนี่ย
อ๋อวันเกิดลุงบ่ โอเค พ่อกันคือเก่าปลาน้ำ อะไรนะนี่เขาเรียกว่าอะไรนี่น้ำมาเยอะแยะเลย
น้ำไหลเลย
น้ำมาปลากินมด
<laughs> น้ำลดมดกินปลา
น้ำลดแถวนี้ก็เจิง
<laughs>
เละ
เอาป้าก็อยู่แถวนี้ตัวป้าสวัสดีจ้า อ่า เออน้ำกระเพื่อมไหลมันมีทางไหลอยู่ มีทางไหลอยู่ อันนี้ยันมันไหลแห้งโพดบอกเลยเอาหินมาเบรกไว้
พอครับดันออกมาซื้อ
บอก
มันเป็นก้อนหินครับ
ไหลแห้งเกินไปมันกระโศก ลุงไทยบ้านนอก นึกว่ายังบอกมา
ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นไว้ให้ละเอาวางไว้รถยาวขึ้น
เราย่านเราย่านไฟหัว
บ่หัวบ่หัวหัวตายแล้วปะนี่นะถ้ามันออกยางมาตายแล้วปะนี่นะ
ซซอกก่อนหมู่แม่นบ่
มาแล้วถือ จานเข่ามาเมื่อกี้แล้วก็ กองแงงลงเลยแล้วเนาะครับนั่นน่ะ
อืม นี่เด้อเรามา standby เหมือนเดิมแล้วเด้อลุงไทยบ้านนอกบ่ได้เหี่ยไปใส่เด้อ
โอ้ยเสียเมื่ออยู่ครับนี่
บ่ได้เหี่ยบ่ได้เสียเด้อนี่
แล้วก็เมื่อแล้วแล้วคือหอดเมียแล้วเหรอ
คอนๆเพิ่นคือเห็นนั่งเฝ้าไล่สดอยู่หน้าเฮือนอยู่โคอยู่พุ่นสี่กอพุ่น
โอ้เราคือฮอดตอนนี้เราคือฮอดแม่ประคำน้อยแล้วตอนนี้นะ
อ่า
จ้า
เออจ้ายอมรับดีดี
อ่า คนรักเดียวใจเดียวเนาะ
อ่า
จ้า
ผมนี่ได้ มันเนาะ
<laughs> สาธุ
จักเราจงมาอย่างมุนี่ เฮ็ดสวดผู้ผู้อยู่
แล้วเฮ็ดเกาะอันไว้ให้ นางยักษ์มาอยู่บ่
ก้อนหินนู่นเนาะ
เนาะ
น้ำตกนาลุงพล
อ่าน้ำเจิงไหลนองน้ำท่วม น้ำพลังยังเกาะเขามักเว้าพลังมหาศาล
มวลน้ำมหาศาล
มวลน้ำมหาศาล ได้ยินยูทูบเบอร์บางช่องว่ามวลน้ำมหาศาลมาแล้วที่นาลุงพุ่นว่าเด้โอ้ยพุ่นนะ
เดี๋ยวนะผมงัดตัวนี้ออก
เออเอาเอาเอา
ก้อนนี้นะนี่ก้อนนี้
โอ้ยไหวบ่ลุง มันหนักมันหนักซอยกันซอยกัน
โอ้ยเพิ่นแห้งหลายไอ้
นักหนาซอยได้นักไข่ซอยจมอืม ฝนฝนคือเศร้าไว้แถวสัตว์ เอาเอาซอยซอยอ่านบ่ทันซ้ำ
โอ้ยเพิ่นแห้งเนาะ
ลุงไทยบ้านนอกแกล้งเห็ดซาซาได้สิบ่ได้มาซอยลุงเอาเอา
อ่าเดี๋ยวเลยบอก
<laughs> เอา เอา บุย เมียใส่นี่ฝนตกกะแกงกะแข้งดำแกงกะลอยไม่เป็นธรรมดา
เออ
เมียซี่ว่ามาเอาออกเดี๋ยวนี้ว่าสั่น
คนบอกคนอื่นบอกบริเหตุได้ครับ
ผู้อื่นบอกว่าเฮ็ดมันบ่
บอครับ
ท่านป้าแตนบอกเร็ว
ยืนเบิ่งใส่แล้ว มาพี่มาพี่
กวาดอีกกวาดอีกลุงได้มันนอก
โอ้หมกควันตอนนี้นี่
ไงบ่แล้วเราถ้าให้เอามาจกอันนั้น
บอกบอกคนอื่นบอกผมบริเหตุได้
เออเห็นนั่นเห็นบ่
ผมบอกแล้วได้เหตุนั่นน่ะ
เออ นั่นน่ะ ห่าน มวลน้ำมหาศาลเริ่มไหลหนีแล้วบัดนี้ ไปไปไประวังปิงข้าวขึ้นมาแต่น้องห้วยกูด
ใช่ได้ลงหันละ
น้องยังก็อันนั้นน่ะ
น้องห้วยพระกูด
บ่
ค่ะ
โอ้โทรศัพท์เปียกน้ำได้บ่
ได้ค่ะ
อ๋อหน่อยสุดๆไป
ซัมซุงกาเล็กซี่
น้องจะข้างคุณบอก
น้องทั้งพี่น้องทั้งพี่
น้ำโพส
ได้อยู่ มันจมน้ำก็ได้เขาว่ารุ่นนี้เขารับประกัน
รับประกันน้ำออกบ่
<laughs> น้ำออก น้ำเข้าว่าซั่น โอเค เห็นบ่มันกระแปนแล้ว
ครับ ไปแล้วทับขากล้องไปอีกแล้วทับขาล้มอีกแล้ว ปั๊บ สามเกือนี่ เหลือสองเกือตอนนี้นะ
มาตรฐาน
แม่นบ่
ไปแล้วบอก
น่าสงสารนะ
เกือนึงไปแล้ว
เกินนึงเฮียแล้วบ่เหลือสองเกินบ่
สองเกือ
เหลือเกินไทยบ้านนอกกับลุงเงินฟื้น
อ่าเขาพูดนี่นะ
อ่ามีเท่าไรก็ใส่ไปตามนั้นละ <laughs> อุปกรณ์ของร่างกาย โอเค bye bye นะคะ ลุงไทยบ้านนอก bye bye หน่อย จบคลิปแล้ว
อะไร